สารคดีท่องโลกกว้าง 30-31 กรกฎาคม ความฉลาดของสัตว์ในการปรับตัวเข้ากับธรรมชาติ สัตว์ยอดอัจฉริยะ 1 สิงหาคม โลกพิสดารแห่งภูเขาสูงที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิต มนต์ขลังแห่งขุนเขา 2 สิงหาคม ค้นหาสิ่งแปลกใหม่จากตำนานเทือกเขาแอลป์ อุนเทอร์สเบิร์ก แดนอัศจรรย์ธรรมชาติ 3 สิงหาคม ร่วมพิทักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของอินเดียโบราณ แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งอินเดีย 4 สิงหาคม ที่สุดแห่งสถาปัตยกรรมการออกแบบที่ทันสมัย เมืองมหานคร ตอนเวนิส 5 สิงหาคม ความสวยงามที่มาพร้อมการผจญภัยสุดระทึก สู่โลกท้าทาย ตอนอัลเบเนีย เรียนรู้โลกใหม่หลากหลายคุณค่า สารคดีท่องโลกกว้าง ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ เวลา 18 นาฬิกาทาง ThaiPBS